นี่มา พริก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 หนึ่งกิโล
หวานลงโดด
เรามาดูว่าพี่สาวเราจะกินได้กี่เม็ด โอ้โห
อืม
อืม แบบ
กินเล่นๆเอาเป็นกับแกล้มก็ได้
อืม
หืม
อืม อืม
จบห้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุมทุกคนครับผมมากับใครครับผมมากับใครอีกครับ มากับใครเอ
สวัส่ดีค่ะเบียร์ค่ะหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ย ครับผมพี่น้องมากับพี่สาวนะครับมากินไส้กรอกของเพื่อนเลยนะครับผมเจ้าของไส้กรอกใครอยากกินกระจัดเด้อพี่น้องเด้อนี่
นี่
ไส้กรอกอีสานมันเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะพี่เบียร์เนาะ
ใช่ใส่กล่องวุ้นเส้น
อืม
กินกับน้ำจิ้มค่ะพี่น้องจ๋า
ใช่ถูกต้องมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนอยากได้ก็สั่ง
มา
นี่มา พริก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 หนึ่งกิโล
หวานลงโดด
เรามาดูว่าพี่สาวเราจะกินได้กี่เม็ด โอ้โห พริกหนึ่งกิโลเนี่ยมันเต็มจุกๆมาพี่น้องครับข้าวเหนียวจัดเลยพี่เบียร์
มาจ้ะแซ่บๆร่วมกันจ้ะพี่น้องจ้ะ เอากินเลยเด้อ อืมพี่น้องเบิ่ง
จัดเลย
แต่ว่าทางนี้สิกินกับอันน้ำจิ้มแล้วจ้ะเอาปอนเอาเลย
อืมสู้นะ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 เออสู้นะเอาพี่มา
อืม แซ่บเลย
สวย
อือหือ
มาแซ่บๆกับปอนกับพี่เบียร์นะครับผมพี่น้อง อืมโอ้โห
หืม
อืม จัดแบบนี้เลยเนาะพี่เบียร์เนาะ
ใช่
อืม ดูดิ
หืม
บอกเลยผมกินไปแล้วแหละอืม จัดอีกครับ มาหาคนขายก็ต้องจัดเลย อืม อื
อืม
อ
เออ <laughs>
อร่อยนุ่ม อืม ครับ
ถ้าย่างมันจะนุ่ม อืม
อร่อยมากพี่เบียร์ อืม
อืม
อืม ครับ
อืม
อืม พริกนี่เผ็ดมากนะพริกตัวนี้นะ อืม
พริกบ้านค่ะพี่น้อง
ใช่
อืม
ขอเลย
กินกับพริกบ้านอร่อย
อืม
อืม จุ่มลงไปเลยน้ำจิ้ม อืม
โคตรดี
รากหอมชูค่ะ
อืม พี่เบียร์ก็ยังขายเหมือนเดิมนะร่างหอมตัว โอ้น้ำจิ้มแบบแม่งพี่น้องครับผม อันนี้แถมน้ำจิ้มด้วยไหมหรือว่าอันนี้
แถมแถม
โอ้แถมน้ำจิ้มด้วยพี่น้องจัดไหมพี่น้องแถมน้ำจิ้มด้วยนะ
ห้าสิบลูกนะคะ หนึ่งแพ็คห้าสิบลูกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แถมน้ำจิ้มขวดหนึ่งด้วยค่ะพี่น้อง
อืม
อืม กินเล่นๆเอาเป็นกับแก้มก็ได้
อืม
หืม
อืม
อืมจำให้
อร่อย
สุดยอด <laughs> ลูกยังไง พี่น้องจ้าลูกยังไงอ้วนๆแบบนี้เลย อืม ย่าง ย่างหอมๆนะปอนเนาะเด้งๆ
ใช่ ข้าวเหนียวก็จิ้มได้
ปอนชอบกินไส้กรอกข้าวจริงๆบ้านเราก็กินไส้กรอกข้าวแหละเนาะ
อ่า จบ
เพราะว่าแม่ไม่เคยพากินไส้กรอกเล่นสักที
หมูห่อแต่หน่อยไม่ได้กินดอกแนวนี่ <laughs> ว่ารอด อืมครับ
อืม พริกโคตรแซ่บอ่ะ
โคตรดี
กรอบมากถึก
วันกัดเธอสองคำยังบ่บดอยู่
อืม พริกง่ายๆแบบนี้เนี่ย
โอ้
อืม
อืม
ก็เลยว่ากินพริกบดสวน
กินกับหอมแดงอืม
อืม
อืม
หอมแดงก็จะออกหวาน
ดีมาก จัดเถอะพี่น้องเอ่ย เที่ยวกินเหล้ายังกินได้อยู่แห้งเปลืองเอาของแซ่บๆนี่เอาไปให้ลูกให้เต้ากินนี่คนดีอยู่ทางไกลนี่แม่นอืม
ๆซื้อฝากพ่อฝากแม่เนาะ อืม
อืม อร่อย
อร่อยจริงๆ
อืม
ออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะเปรี้ยวนิดหน่อย
ใช่ ให้กินกับพริกนี่โคตรดี
อืม อืม อืม
เราขาดอะไรรู้ไหม
ขิง
เราขาดขิงอืมหาซื้อไม่ได้
ไม่ไปตลาด
ใช่
ผักอันนี้เอามาจากสวนนะทุกคน
นั่น
เก็บจากสวนนะ
ปลูกเองกินเอง เอาผมไปเบิ่งพี่น้องน้ำจิ้มนี่
อืม
เข้ากันแห้ง
แซ่บว่าแซ่บว่าจิ้มจนสิเบิร์ดละ
แมน รู้
อืม
โอ้ย อืม
อืม อืม
เบียร์
ครับ
พริกตัวนี้เผ็ดมากนะ
อืม
ถ้าไม่ใช่พวกผมกินมันจะเผ็ดมากนะอันนี้มันเผ็ดจริงๆนะพริกเนื้อ
พริกบั่ม
อืม อันนี้พวกปอนกินเผ็ดได้เหรอ อืมมันก็เลยกินได้ แบบอุ้ย
แซ่บของแท้
บอกเลย
อืม
โคตรดี
มีแห้ง กินเผ็ดๆแล้วก็กินน้ำเย็นอ่ะ
ใช่
กินน้ำเย็นทุกคนน้ำเย็นใส่น้ำแข็ง
อืม
อืม น้ำจิ้มอร่อยแม่อ้อเอ้าเอ้ากระโดดละแซ่บบ่แซ่บแล้วจะสิเบิดละพี่น้อง แถม
อร่อยจริงโอ้บ่ได้เว้าหย่องด้วย มาแซ่บก็บ่กินดอกว่า อืม อยากเอา โอ้อยากให้เบี้ยมากินน้ำเด้เอาอืม
อืม อยากให้เพื่อนมากินน้ำเนาะ
อืม อืม แล้วพี่อวบๆแบบนี้นะ
อืม ก็คือต้องเก็บใหม่ๆมันถึงกรอบ
อืม อืม ครับ อิ่มไหมน้อง
รอด
ไม่ยอดอ่ะส่งท้าย
อืม
ส่งท้ายกัน
อืม
อืม
อืม แซ่บ
เบิร์ด
อืม
เบิร์ดนะน้ำจิ้มเบิร์ดนะ เบิร์ดครับ อืม อืม โคตรดี
อืม กินพริกห้าเม็ดไม่มีอยู่จริง <laughs>
กินบิ๊กห้าเม็ดไม่มีอยู่จริงเบื้องในขวดพี่น้อง
อืม
เต็มอยู่ ขวด พี่น้องครับเมนูแซ่บๆนะครับไส้กรอกอีสานนะครับผมพี่น้องใครสนใจ สั่งทางไหนพี่เบียร์
อ่า กดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าทักเข้าไปที่เพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่หรือว่าเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ก็ได้นะคะทุกคน
ใช่ ใช่ มีอะไรขายบ้างบ่ได้มีแต่ตัวนี้ได้พี่น้องบ่ได้มีแต่ตัวนี้นะอืม
มีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อนะคะสิเป็นคอใหญ่ขอใหญ่ๆเนาะพี่น้องแมนจ้ะขอใหญ่ๆ
ใช่ ขอนี้ไง
หมูล้วนเนื้อล้วนบ่ผสมข้าวด้วยจ้ะแต่ว่าวุ้นเส้นนี่ก็สิมีมีข้าวมีวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูเนาะเพราะมันเป็นแบบของกินเล่นเนาะแต่ว่าไส้กรอกหมูก็เนื้อน่ะสิเป็นแบบหมูล้วนเนื้อล้วนด้วยจ้ะ
อืม ที่สำคัญแถมน้ำจิ้มด้วยไปจัดเลยไปตำมาไปตำมาเลยพี่น้องครับผมกินเหล้าเขายังกินได้อยู่ของแซ่บๆซื้อไปให้เพื่อนกินรวดผู้เฒ่านะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับผมพี่น้องฝากน้ำครับแล้วก็ฝากช่องพี่สาวด้วยหน่วยเบียร์แฟมิลี่เขาไปเบิ่งคลิปแล้วน้ำเด้อตอนนี้
จ้ะ
คลิปนะครับเบิ่งซอยแช่ซอยกดไลค์น้ำเนยด้วยครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับมือนี้มากับพี่สาวขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ